สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2แล้วนะคะ บ่าย 2แล้วค่ะ ตื่นแล้วอาบน้ำแล้วนะคะ อาบน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมสิ่งเตรียมของนะคะ ตอนนี้อยู่ร้านช่างนนท์นะคะ ที่อำเภอเลิงนะคะ คือตอนนี้ก็ ถึงวันงานเรียบร้อยนะคะสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้อง อันนี้คือ ทีมช่างนะคะ ข้างหลังก็คือคุณแม่นะคะ คุณแม่ช่างนนท์กับช่างนนท์นะคะ กำลังเร่งเครื่องพี่น้องเร่งเครื่องเพื่อให้ทันเวลานะคะ เพื่อให้ทันเวลานะคะ เพราะว่า ชุดและโชว์ที่ใช้ในการแสดงรอบนี้นะคะ ออกแบบและก็ดีไซน์โดยคุณแม่ของช่างนนท์นะคะ แล้วก็ช่างนนท์เป็นผู้ตัดเย็บนะคะ ซึ่งไลฟ์นี้ก็มีประมาณ3โชว์3โชว์ใหญ่ๆพี่น้อง3-4โชว์ใหญ่ๆเพราะนั้นแล้ว ก็จะมี โชว์เซอร์ไพรส์ที่ต้องตัดชุดเพิ่มเนาะพี่น้องขา ซึ่ง บ่ว่าจะเป็น FC ทางของน้องในทีมงานนะครับอย่างเช่นน้องน้ำตาลน้องโกกิตน้องเคสอะไรอย่างนี้นะครับเพิ่นก็สั่งออเดอร์ชุดจาก มาดามจูนนะคะให้มาดามจูนเป็นคนตัดชุดนะคะ ทำชุดกับช่างนนท์เนาะเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะโตลุงแบบ ตี 5นะคะ ตี 5นะคะแล้วก็ดับปุ๊บนะคะกดสวิตช์แล้วก็คือกินโจ๊กแล้วก็นอนนะคะเพราะนั้นแล้วอันนี้คือได้เวลาที่เรา ต้องลุยงานใน วันจริงแล้วนะคะพี่น้อง ให้เบิ่งนะคะให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ อันด้านหลังนะคะ ทีมงาน นะคะ อันนี้ก็คือ ช่างแน็กนะคะ รับบทนางรีดแล้วหนึ่งนะคะ รีดผ้านะคะ
พูดใหม่
รับบทอะไรคะ รับบทอย่าง
ไม่ใช่พูดชื่อใหม่แม่ชื่ออะไร
ว่าอะไร อ๋อ
แน็กขาวน้อย
แน็กขาวน้อยแน็กหม่ำอันนี้น้องทีมค่ะช่างทีมค่ะ
เออ
นะคะ ก็รับบทช่างแต่งหน้าของ น้องๆนะคะ น้องเคสน้องโกกิน้องน้ำตาลนะคะ
เอา เดี๋ยวให้รีบเสื้อก่อนเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ชุดที่เตรียมไว้นะครับพี่น้องคะคือเราเตรียมไปแต่ว่า เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะที่ใช้ในการ แสดงของนักร้องนะคะ ในแต่ละรอบนะครับพี่น้องคะ
อันนี้ข้อมันบ่น บัว มันตอบ
ให้ดูคุณแม่นะคะดูคุณแม่มาดามจูนนะคะ โอ้ยแบบเซ็กซี่ ค่ะ อันนี้คุณแม่กำลังตัดเย็บนะครับพี่น้องอันนี้คือเบื้องหลังการทำงานนะคะ ชุดนี้ก็คือตัดใหม่ทำใหม่สำหรับโชว์นี้นะครับพี่น้องคะ อย่างที่ แม่คิงเคยแจ้งนะคะ ว่า ได้ตัดชุดใหม่ตลอดนะคะ create งานใหม่ตลอดโดยหัวหน้าผู้นำทีมงานนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะ พากันเดินทางพี่น้องนอกจากชุดแล้วเราก็ยังมีฉากมี prop อย่างอื่นที่เราจะต้องไปเอาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ช่างนนท์นะคะ เลิศ นะคะเดี๋ยวเรา ไป
ไอ้ยังก็เอาใหม่กันด้วย
<laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะเดี๋ยวแม่คิงก็ต้องเดินทางนะคะเดินทางกลับบ้านของส่วนหนึ่งก็เอาขึ้นรถแล้วเรียบร้อยนะคะประมาณ4กะลังพี่น้อง4ลังใหญ่ๆนะคะที่เป็นชุดนะคะที่ใช้ในการแสดงเนาะนะคะเดี๋ยวแม่คิงก็จะเดินทางก็เหลือ prop เหลือฉากนะคะที่บ้านต้องไปเอาอีกเนาะพี่น้องคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ พี่น้อง ลูกสุดท้ายนะคะโชว์สุดท้ายของวันนี้นะคะโอ้ยถ่ายบะท่านพี่น้องแลนหน้าแลนหลังแต่งหน้าเองกับบะท่านนะคะเป็นโชว์สุดท้ายแล้วสำหรับ ไลฟ์ที่20เบิ่งพี่น้องลูกอุ้ยสาวจีน เบิ่งอุ้ยสะโพกสวยหวานนะคะแม่คิงรับบทเป็นมาม่าซังนะคะเป็นมาม่าซังโอ้ยพี่น้องขา ยังไงสำหรับท่านที่รับชมนะคะก็ฝากคอมเมนต์นะคะฝากคอมเมนต์คอมเอ่ยนะคะพี่น้องขาแสดงเป็นจังไดแน่เพราะว่าอันบ่ได้เบิ่งพี่น้องขาบ่ได้เปิดเบิ่งอันตอนอันไลฟ์สดก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้หยังเพราะว่าฟ้าวทำเวลานะคะทำเวลาเพราะว่า รอบนี้เรามีส่วนร่วม3โชว์นะคะซึ่งเป็น3โชว์ใหญ่ตั้งแต่โชว์แรกแต่งเป็นผู้ชายเต้น นะคะ ลืมหังค่ะลืมจริตจากการแสดงเป็นผู้หญิงเต็มโต เห็นในกระจกเอาแต่งผู้ชายเพิ่นว่านะคะก็เปลี่ยนบุคลิกการเต้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็โชว์ที่สองโชว์เปิด ตัวหัวหน้านะคะเปิดตัวหัวหน้าแพรวพราวก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงพี่น้องค่ะต้องขอบคุณแม่ปอเพิ่นฟ้าวเอาไปแต่งหน้าให้เพราะว่า อันโชว์แรกเนี่ยบ่ได้แต่งหน้าเนาะค่ะเนาะโชว์แรกบ่ได้แต่งหน้าใส่หน้ากากนะคะโชว์ที่สองก็เลยไปแต่งหน้านะคะอันเพราะฉะนั้นแล้วอันเป็นหยังจั่งบ่ได้แต่งหน้าภารกิจวันนี้คือแบบว่ามันก็แบบว่ามีแบบอุบิเหตุเอยจังซี้นะพี่น้องคะเพราะว่าเราแม่คิงรับผิดชอบเรื่องฉากมันต้องเป๊ะมันต้องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องแบบว่าช่วยกันนะคะ ถ่ายคลิป
เนาะมันสองคนเป็นวันนี้
เจ้าของผับแหมคือสวยแท้
แน่นอนค่ะ ทั้งสวยทั้งรวยมากใช่ไหมผัวที่รักทั้งหลาย โอ้เถ่าปันถึงก็ไปยังห้องอยู่เนาะ
อุ๊ย คือเส้นใหญ่แท้นี่ฮึซูม
เนาะ
นะคะ
ครับ
ต้อมน้อยร้อยล้านนะคะโอ๊ตยาวโกกินะคะ
มาพี่น้อง
อุ๊ย หิวหลาย อันนี้นั่งรุ่นเด้นี่ค่ะบ่เฮ็ดอิหยังนี่
แม่ยกแล้วเนี่ย
นั่งรุ่นแม่ยก
ยกแม่ยกยกบ่ไปไส
แผนกอันแผนกข้องเตียบ กับแผนกท่วง
แม่นค่ะ เออ
ยกเตาว่ากินได้เนี่ย
เออ
เกือบได้พาลูกเต้น
นะคะ เรากินเนื้อย่างนะคะ
อยากจะว่าพาลูกเต้นเวลาลูกขึ้นเวที
เรากินเนื้อย่าง
ถ้าแม่ไม่ไปเขาก็จะมองหา
ใช่ไหมคะ
เขาก็ต้องไปให้กำลังใจลูก
เลิศอีหลี เลิศอีหลี
แต่บอกให้ลงก็ยังบ่ลงอยู่ลูกข่อย
ค่ะนะคะ อนุญาตของอาจารย์เอเย่นนะคะเอาไทยเสือแล้วกันนะคะ เอเย่น live stream สักอ่านภาษาอังกฤษเป็นอยู่เด้อ
ติดลิขสิทธิ์เด้อ
ฮะติดอยู่บ่ค่ะ
บริษัทเพิ่นนี่น่ะ
บ่
ไปไทยดีเด่นบริษัทเพิ่นนี่น่ะ
ข่อยแฮ่งเซ็นเซอร์เก่งคือหยังนี่
โดนแบนนะเจ้า
บ่ อาจารย์ก็กินเนื้อย่างนะคะ เลิกงาน แต่ว่ารอบนี้อาจารย์มาได้กินเนื้อย่างเนาะค่ะเนาะ รอบบางหันก็จุซอยเนื้อแบบว่าดิบๆแล้วก็ลวนเอาเองพร้อม นะคะรอบต่อไปก็คือแบบว่าอาจจะเป็นจั่งซั้นแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวปั้นคักๆบัดนี้ แม่นค่ะ เอา ลังขาวๆฝั่งพู้นคือเป็นตาแซ่บแท้ ลังเปล่านะคะเบิดแล้ว ค่ะลังขยะ อุ๊ยเมื่อยหลายพี่น้อง นะคะส่ำนี้ล่ะพี่น้องขา